สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ทั้งเพจ Facebook และช่อง YouTube Admire Car Channel ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ แอมมาพร้อมกับรถเข้าใหม่นะคะ ที่เป็นรถครอบครัวค่ะ และที่สำคัญหากใครมองหาอยู่ในงบประมาณ สามแสน บอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้คุ้มค่ามากๆจริงๆค่ะ กับคันนี้เลย CRV สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ wheel drive นะคะ ปี สองพันแปด จด สองพันเก้า ค่ะ CRV นะคะ นอกจากจะเป็นรถที่ขนาดพอดีแบบนี้แล้ว ภายในกว้างขวาง ตอบโจทย์การใช้งานด้วยนะคะ และในราคา สามแสน ต้นๆ ได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวแอมจะมาบอกว่า CRV ในตลาดเนี่ยมีเยอะมากๆเลย แต่ทำไมต้องเป็น CRV คันนี้ที่ Admire ค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีมาก มีประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ ท่านลูกค้ารับไปนะคะ ก็ดูแลต่อได้เลย สามารถเช็คประวัติเดิมได้ว่าเขาดูแลอะไรไปบ้างซ่อมอะไรไปบ้างนะคะ เรียกได้ว่าง่ายต่อการใช้งานในระยะยาวๆได้เลยค่ะ แล้วสองอะไหล่ Honda เดี๋ยวนี้นะคะ ก็หาง่ายแล้วด้วย คุณลูกค้าซ่อมศูนย์ต่อได้ หรือว่าซ่อมอู่นอกก็ได้นะคะ ข้อสามค่ะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ สองจุดสี่ อี แอล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ วิ่งทางไกลหรือวิ่งใกล้ในเมืองก็ตอบสนองได้ดีมากๆเลยค่ะ ข้อสี่นะคะ รถ Admire ทุกๆคันค่ะ อย่างที่พูดทุกคลิปเลยนะคะ ต้องไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีน้ำท่วม ไม่กรอไมล์ค่ะ และคันนี้สมบูรณ์เลย ช่วงล่างดีเกียร์ดี ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ข้อห้านะคะ วิ่งน้อยที่สุดในตลาดค่ะคุณผู้ชม ในตลาดสำหรับรุ่นปีนี้นะคะ สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ย ไมล์เป็นแสนอัพเลย แต่คันนี้น้อยที่สุด เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลแท้ๆเท่านั้นค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ซื้อสดก็ดีหรือจัดไฟแนนซ์ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลย และผ่อนต่อเดือน รถครอบครัวแบบนี้คุณว่าผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิด เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่ารถคันนี้พอจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณได้หรือเปล่าคะ ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวไปดูข้างในว่าจะสวยกันแค่ไหนค่ะ ไปดูเลย คันนี้รถนะคะก็เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ หรือว่าสีเทาในเล่มสำเนานะคะ เข้าไปภายในค่ะ ก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ
เก้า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 และที่แอป
เบาะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ เดี๋ยวเราแพลนให้ดูจุดเด่นข้างในที่เราบอกกันว่าเลขไมล์นะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ยืนยันค่ะว่าน้อยที่สุดในตลาดเลยนะตอนนี้นะคะ ออปชันตัวท็อปท็อปก็จะมีพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะคะ มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วคงที่ Cruise Control ค่ะ แล้วก็ G ขออภัยค่ะ เกียร์ ห้า สปีดนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ถัดไปตรงกลางค่ะ ระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์ออโต้นะคะ คันนี้สามารถเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ใส่ทีเดียวได้ถึง หก แผ่นเลย แต่ฟังได้ทีละแผ่นนะคะคุณผู้ชม เราให้ดูกันค่ะ pan ไปถึงคอนโซลนะคะ ที่ยังสภาพดีมากๆ คันนี้นอกจากเจ้าของยังดูแลรักษาภายในที่ดีแล้วนะคะ ประวัติการดูแลรักษาที่ศูนย์ค่ะ คุณผู้ชม ถอยออกไปขับเข้าศูนย์ Honda ขอเช็คประวัติคันนี้หน่อยนะคะ ประวัติก็จะขึ้นมาเลยเข้าศูนย์ทุกระยะเลยค่ะ แล้วก็ออปชันเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วย ปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ แล้วก็จะมีดันหลังด้วย เรียกได้ว่าเดินทางไกลขับไปก็ไม่เมื่อยนะคะ พูดถึงความกว้างขวางของ เอส ยู วี นะคะ CRV ต้องแวบขึ้นมาในหัวอันดับต้นๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมดูสิคะ รถ ห้า ที่นั่งนะคะ ที่ยังสภาพดีๆแบบนี้นะคะ หาได้ยากแล้ว แล้วด้านท้ายค่ะ พื้นที่กว้างขวางมาก ไม่ว่าจะเป็น Leg Room นะคะ หรือว่าในส่วนของ Head Room นะคะ เรื่องสัมภาระไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะคันนี้เขาพับเบาะได้ หกสิบ เออขออภัยค่ะ พับเบาะได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ เลยนะคะ ง่ายๆ เพียงดึงสลักตรงนี้ลงมาค่ะ แบบนี้เลย และพื้นที่เก็บสัมภาระเขาก็จะมีกว้างขวางอยู่แล้วด้วย เมื่อพับเบาะแล้วเนี่ย ก็เพิ่มพื้นที่เข้าไปอีกนะคะ คุณผู้ชม กว้างขวางซะเหลือเกินค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นรถบ้านฝากขายค่ะ ที่ Admire ก็คัดเลือกมาแล้วนะคะ เรื่องโครงสร้างคุณลูกค้ารับประกันได้เลย มั่นใจหายห่วงเลยค่ะ แล้วก็ประวัติดีๆ จากเจ้าของเดิมแบบนี้นะคะ ซื้อรถไปก็สบายใจใช้ต่อได้ยาวๆ และที่สำคัญเลขไมล์คันนี้ต้องขอย้ำเลยนะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นคุณผู้ชม เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับคันนี้ CRV สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันแปด นะคะ จด สองพันเก้า ค่ะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย เริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ดูแลงบประมาณของคุณลูกค้าเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มผ่อนที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง หากกังวลติดปัญหาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ ยังไงก็โทรมาปรึกษาเราได้นะคะ หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถชมรีวิวได้ทางช่อง YouTube Admirecar Channel ค่ะ หรือว่าชมเว็บไซต์ของเราได้ทั้งหมดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท admirecar ดอท คอม นะคะ หรืออยากจะเข้ามาชมรถนะคะ มาได้ที่โชว์รูม ตั้งอยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที บางอ้อนั่นเองค่ะ หากสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เจ็ ห้าศูนย์เก้า เจ็ดแปดเจ็ดแปด ค่ะ หรือทักมาคุยที่ ไลน์ แอด admirecar นะคะ แอมต้องขอลาไปพร้อม CRV สวยๆ คันนี้อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ